ท่านผู้ชมครับการศึกษาของคนเรานั้นคงไม่มีที่สิ้นสุดนะครับไม่ว่าเราจะมีอายุสูงสักเพียงใดก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องราวของศาสนาเราต้องศึกษาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะนำสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องครับท่านอาจารย์สมานมาลีพันธุ์มีเรื่องราวเกี่ยวกับอิสลามมาพูดคุยกับเราในช่วงของถ้อยคำนำทางกับอาจารย์สมานมาลีพันธุ์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม พี่น้องมุสลิมอัสสลามุอะลัยกุม บิสมิลลาห์ วัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ ท่านพี่น้องครับวันนี้เราจะพูดกันถึงว่าการใช้ให้กระทำความดี และห้ามไม่ให้กระทำความชั่ว นะ การใช้ให้กระทำความดี ก่อนที่เราจะทำความดีเราต้องเข้าใจเสียก่อนว่า คุณธรรมความดีคืออะไร คุณธรรมความดีคือการกระทำทุกอย่าง ที่กระทำไปแล้วหรือปฏิบัติไปแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัย รวมถึงความเชื่อมั่น และการมีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า นอกจากนั้นแล้วก็ต้องอิบาดะห์ ทีนี้เรื่องเกี่ยวกับสังคมส่วนรวม นะ คือเรื่อง สมบัติ ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น ไม่โกงไม่หยิบเอาของผู้อื่น รักษาของผู้อื่น และคืนให้เจ้าของ โดยครบถ้วน และการรักษาสัญญาเหล่านี้เกี่ยวกับสังคมทั้งสิ้น ด้านจริยธรรมต้องมีจริยธรรมต้องมีความยุติธรรม มีสัจธรรม และมีความซื่อสัตย์ อัลมุงกัรคือทุกๆการกระทำ ที่ได้กระทำไปแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ทรงพอพระทัย สรุปก็คือการใช้ให้กระทำความดีมีคุณธรรมและห้ามไม่ให้กระทำความชั่วที่พระเจ้าทรงกริ้ว ผลประโยชน์ของการให้กระทำความดีและห้ามไม่ให้กระทำความชั่วนั้นมีประโยชน์มากมาย ขอพูดเพียงเรื่องใหญ่ๆสองเรื่องก็คือ หนึ่งปลอดภัยจากการลงโทษ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สองได้รับความพอพระทัย และสวนสวรรค์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราลองอ่านองค์การของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าฟะลัมมานะซูมาซุกิรูบิฮิอันญัยนัลลซีนะยันเฮานะอานิสซูวะอะคซันลซีนะซอละมูบิอาซาบินบิมากาบิมากานูยัฟสุกูน ครับพี่น้องครับ เวลาหมดฮะ ก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวัลลอฮุยะฮดีนาญะมีอันอิลาซวาอิสซะบีลวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนสวัสดีครับ